กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งของกินครับ ของกินหายากนะครับ ทุกมื้อนี้หาบ่ได้ทั่วไปแล้ว มีแน่ที่มีแน่แต่นำตลาดครับ เป็นอย่างนั้นมาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นดอกเขาครับ เที่ยวนี้เอามาปลูก 10 ต้นครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ของมีหน่อนะครับเนาะ ของมีหน่อมีเหง้าก็สิแยกได้นะครับ ส่วนเขาคือหยัง คำตอบเฉลยก็คือ ดอกกระเจียวครับผม กระเจียวแดงนะครับ ถามผู้ขายนะครับ ถามแม่ค้าเพิ่น เพิ่นบอกว่าเป็นพันธุ์มาจากเมืองเลย ว่าซั่น กระเจียวเมืองเลยนะครับเด้อ ดอกนี้กินสดได้ เพิ่นว่าสดได้ น่าจะมีกลิ่นหอมน้อยหนึ่งครับผม กลิ่นหอม วางซั่นเด้ ผู้เจ้าของเพิ่นขายมานะครับผมเนาะ เอามาปลูกครับผม ปลูกไปแล้วละเจ็ดต้นแล้วครับ ยังอยู่นี่สามต้นครับผม เดี๋ยวสิปลูกให้มันแล้วเนาะ ปลูกก็ปลูกง่ายๆครับ ปลูกนี่ครับ ปลูกให้เบิ่งซื่อๆนี่ละ พี่น้องก็ปลูกเป็นคือกันนะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปครับ ติดตามกันต่อไปครับผม อุปกรณ์เสียมเฮียนคือเก่าครับพี่น้อง อุปกรณ์เสียมเฮียน เสียมเฮียน แล้วแล้ว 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 ขุดพอมันลงได้นี่แหละครับ พอเอาเขาลงได้นี่ ฉีกถุงครับผม มันมีของแถมบ่เนาะบัดนี้เนาะ คือจังนะครับ มีลายๆ สีตัวน้อยๆ นี่ นี่ครับ ลักษณะเหง้าของเขาครับ ของพันธุ์นี้แตกเหง้าได้ครับ แตกเหง้า แตกหน่อครับผมพี่น้อง แต่ก็ระมัดระวัง เอาลง ตั้งต้นให้มันตรงครับ อย่าถม ขออนุญาตครับผม ใช้เท้านี่แหละ ถ้าสิว่าภาษาบ้านเฮาใส่ตีนเพิ่นว่า บางภาคพื้นเพิ่นก็ว่า มันบ่สุภาพ ก็ใช้เท้า อ่ะ โอ้ ไทยปนลาวไปนี่เนาะ ลาวอีสานเฮานี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ จะให้สมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อ มีหลักมาหมาย หมายแล้วครับ ให้หลักไผหมายละ ส่วนนั้นเป็นลำไผ่กิมซุงครับ เพิ่นโค่นง่ายครับผม โค่นนี่ครับ ตัวนี้โค่นออก ผมก็เลยตัดมันไปนั่นเขาเจ้า ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิมาขุดไปปลูกอยู่ มีฮากครับ เห็นบ่ ขยายไปเรื่อยละผม หลุมนี่มันขุดยากพี่น้อง มีฮากยางแอบสองข้างเลย ปองแปงปองแปง อ่ะ รอดูครับ รอดู ต้นน้อย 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 ถุงมันพลอยแล้วพี่น้อง ฉีกหน่อยเดียวก็ขาดแล้ว แต่เดิมแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นขายต้นละ 20 นะครับ แต่ที่นี่ผมพอดีเป็นลูกค้าประจำเพิ่นครับ ซื้อพันธุ์ไม้ซื้อหยังนำเพิ่นหลายๆอย่าง เพิ่นก็เลยลดให้เบี้ยละ 10 บาทครับ ถือว่าโอเคอยู่ แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีอยู่ อย่างเพิ่นก็ว่าอยู่สวนเพิ่นหลายว่าซั่น หลายขนาดสับถิ่มก็มีว่าซั่น ขนาดว่าต้นเดียว หลายต่อหลาย เนี่ยคนมักปลูกต้นไม้เนาะ แม่ค้าก็ได้ ถ้าบ่มักปลูกต้นไม้คือสิมาขายหมากไม้ ขายต้นไม้บ่ได้ครับ ใจดีครับผม ซื้อลดให้ตลอด ทั้งไม้เบี้ยไม้ยางนะครับผม ผู้อื่นไปซื้อเขาเจ้าได้เบี้ยละ 10 บาทเด้ ผมไปซื้อนั่นได้เบี้ยละ 8 บาท ซื้อของกับบ่นั่นหรอกครับ แต่ว่าแฮ่งซื้อดู ผมมันซื้อเทื่อละ 100 200 บ่หลาย แต่เพิ่นเห็นหน้าดูเพิ่นก็จำได้ครับผม เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ อีกต้นหนึ่งแหละ หาไม้มาหมายครับ เวลาตัดหญ้าตัดหยังค่อยเบิ่นลงมาตัดคนที เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผม จะไปต้นต่อไปครับ ปรับพื้นที่เคลียร์ครับ ใบไผ่ ใบไม้ ใบยางครับ ออกซะก่อนผมก็ได้ นะครับพี่น้องเบิ่งหยังครับผม นะครับ ดินที่เฮาปลูกไผ่ไว้แล้ว รากเขาสิชอนไชไปเรื่อยครับ ดินใบก็ตกลงมาก็คลุมดินครับผม เฮ็ดให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ยางพาราผมนะ ซึ่งเป็นไม้หลักของผมนะครับ อยู่ฝั่งนี้ผมบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใส่ก็ใส่ปลายไป มันมีกอไผ่ เดี๋ยวแนวคิดว่าสิขยายไปพุ้นล่ะครับ อีกจักประมาณจักไร่ครึ่ง ให้มันเป็นประมาณ 2 ไร่ครับ ขุดหลุมปลูกนี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกร ออกจากบ้านมาเมื่อเช้านี้ก็ฝนก็ตกครับ ฝนตกริน ซาตะวันย่านหยังครับ บ่ได้เฮ็ดหยังจักเทื่อ เวียกก็บ่ได้เฮ็ดครับ ยางพาราอีกแล้วนะครับ ฝนตกหน้ายางเปียกก็กรีดบ่ได้ครับ กรีดแล้วหน้ายางมันเน่าครับ ต้องซี้แหละครับ จอบเอา ว่างยามใด กลางเว็นบ่ว่ากลางเว็นกลางคืนละ บ่ายอย่างเดียวครับ ฝนตกเด้ อะไรก็บ่มีรายได้ ขาดรายได้ไป โอเคครับ หลุมขุดละ เรียบร้อย เดี๋ยวเอามาลง ต้นนี้มีดอกครับผม แต่ว่าใบที่มันอยู่ข้างดอกนี่มัน อันนี้ตัดออกครับ อย่ามันพาดอกหักครับผม เรียบร้อย มีดอก มีดอกแล้วมีเหง้าน้อยพร้อม ฉีกถุงครับ ไป ไป ใต้นี่ก็ทำเบาๆ ให้เขาขาดหลาย กลิ่นหอมดอกกระเจียวมาละ ลงหลุมเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องบางคนว่า เอ้า คือขุดหลุมน้อยแต่ว่าซั่น หลุมแคบแต่ว่าซั่น บ่เป็นหยังครับ ดินมันร่วนซุยอยู่แล้วครับ มั่นใจว่าดินเราร่วนซุยครับ ยามเขาเจ้าแตกหน่อแตกหยังออกมา มันก็สิออกทั้งข้างครับ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลบถมก่อน ตัวนี้เฮ็ดค่อยๆ จักหน่อยครับ ทำเบาๆ นิดนึง เพราะมีดอกเด้ กันดอกหัก เหยียบเบาๆ เท้าเหยียบเบาๆ เช่นเคยครับผม เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวหาไม้มาใหม่คือเก่าล่ะ ไม้ไว้ครับ ง่ายางน้อยนี่แหละ เสียบไว้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลูกให้เบิ่ง ปลูกให้เบิ่งสามต้นครับพี่น้อง อีกปีหนึ่งปีหน้าก็สิได้กิน ปลูกไว้ 10 ต้นมันก็สิกระจาย กระจายไป ปีหน้าปีฮื้อไปพุ้นละครับ ก็สิอาจสิเพิ่มขึ้นมา ขยายไปเลยกันนะนี่ สำหรับคลิปปลูกกระเจียวป่า ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า กันผู้ใดอยาก <laughs> บ่เอา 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 สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีครับผม เบิ่งหน่อไม้เพิ่นๆ ตาพี่น้อง หน่อไม้ อันนี้ก็ทันได้หักไปดอกนี่ เราจะหัก อื่นนี่ก็จะหักเอา ยาวขึ้นมาแล้วนี่ ตัวนี้ คุณครับ เนี่ยครับ ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านะครับผม มันก็ไผ่ คลิปก่อนๆ ผมก็มาปลูกไผ่มันครับ ครับพี่น้อง เป็นอีกต้นที่มีดอกได้ครับเด้ เป็นอีกต้นที่มีดอกนะครับ